วิธีขอหวยจากจอมปลวก ความเชื่อเรื่องจอมปลวกให้โชคลาภ จอมปลวกเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไป แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าจอมปลวกนั้นมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องโชคลาภมายาวนาน เชื่อกันว่าจอมปลวกเป็นที่สิงสถิตของพญานาค เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิธีขอหวยจากจอมปลวก 1. สังเกตลักษณะของจอมปลวก จอมปลวกที่มีลักษณะแปลกตา เช่น คล้ายรูปคนรูปสัตว์ หรือเลขเด็ด จอมปลวกที่มีขนาดใหญ่สูง หรือขึ้นอยู่บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ 2. เตรียมเครื่องเซ่นไหว้ ธูป16 ดอก เทียน1คู่ ดอกไม้1พวง ผลไม้5ชนิด น้ำเปล่า1ขวด เงิน9บาท 3. บอกกล่าวขอโชคลาภ จุดธูปเทียนบอกกล่าวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด อธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจอมปลวกประทานโชคลาภ บอกจำนวนตัวเลขที่ต้องการเช่น 2 ตัว 3 ตัว 4. ลูบคลำจอมปลวก ลูบคลำจอมปลวกเบาๆ ตั้งจิตอธิษฐาน ขีด เชื่อกันว่าอาจสัมผัสได้ถึงตัวเลขหรือเลขเด็ด 5. สังเกตสิ่งผิดปกติ สังเกตว่ามีตัวเลขปรากฏบนจอมปลวกหรือไม่ สังเกตเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น เช่น ฝันเห็นเลขเด็ด ข้อควรระวัง ไม่ควรลบหลู่หรือทำลายจอมปลวก ไม่ควรนำสิ่งของเซ่นไหว้ไปทิ้งบริเวณจอมปลวก ไม่ควรขอหวยด้วยความโลภ บทสรุป การขอหวยจากจอมปลวกเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ หมายเหตุ บทความนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับวิธีขอหวยจากจอมปลวก ไม่ได้เป็นการชี้นำให้เชื่อหรือไม่เชื่อ ผลลัพธ์ที่ได้อาจแตกต่างกันไป